สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ แม่ดากับพ่อบ้านพากันขับรถไปรับน้องเทโอค่ะ เพราะว่าน้องเทโอนอนกับย่าตั้งแต่คืนวันเสาร์ค่ะ พอ 10 โมงเช้าแม่ดากับพ่อบ้านก็เลยสิไปรับลูกกลับบ้านค่ะ มาฮอดแล้วก็มานั่งคุยกันซะก่อนเนาะค่ะ เพราะอีก 2-3 มื้อแม่ดาและครอบครัวก็สิเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยแล้วค่ะ ไปยามพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นครั้งแรกของน้องเทโอ เพราะพ่อบ้านนั้นก็บ่ได้ไปมาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ ส่วนแม่ดาก็บ่ได้ไปเมืองไทยประมาณ 6 ปีแล้วค่ะ ก็เป็นอิหยังที่ว่าแบบตื่นเต้นเนาะค่ะ สิได้ไปยามบ้าน ยามพ่อยามแม่ มื้อนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วก็สิมานึ่งข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าน้องสาวสิพาหลานมาเล่นนำ กับน้องเอดเวิร์ด เพื่อนสนิทน้องเทโอนั่นล่ะค่ะ แม่ดาก็สินึ่งข้าวเหนียว มื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดต้มแซ่บเอ็นแก้วค่ะ ก็สิตั้งน้ำใส่เครื่องหอมค่ะ ใบบักกูด ข่า ตะไคร้เฮานี่ล่ะ ก็ใส่คนอร์นำ อันนี้คนอร์นอร์เวย์นั่นล่ะค่ะ เพราะว่ารสดีแม่ดาเบิด จากนั้นก็สิใส่เกลือ อันนี้ก็เป็นเอ็นแก้วที่แม่ดาต้มแล้วล่ะค่ะ ครั้งหนึ่งไว้ในตู้แข็ง แต่ว่ายังเหนียวอยู่ ก็เลยว่าสิเอามาใส่หม้อนี่ค่ะ หม้อตุ๋นหม้อแรงดันเฮานี่ล่ะ ตุ๋นอีกจักหน่อยให้มันเปื่อยๆ ค่ะ น้องเทโอก็มาเป็นผู้ซอยค่ะ ซอยเล่นอยู่ข้างๆ แม่ ให้กำลังใจแม่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ แม่ดามาเช็คเบิ่งว่ามันพอซิกได้ยัง ซิกคือกับหน่อบ้านข้อยเอิ้นซิกข้าวเด้อ จากนั้นก็สิมาซิกข้าวแล้วก็สินึ่งต่ออีกจักหน่อยค่ะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสค่ะ แต่ว่าติดลบ 21 เด้อค่ะ ซิกข้าวแล้วแล้วแม่ดาก็สิมาหั่นกุ้งหั่นหมูยอค่ะ อันนี้แม่ดาก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ มื้อนี้สิเฮ็ดยำกินบ่น้อ แต่มีต้มแซ่บแล้วเนาะค่ะ ก็เลยว่า เอ้า มื้อนี้ได้กุ้งลวกมา มีหมูยออยู่ก็สิเฮ็ดลาบค่ะ อันนี้ถามว่าเคยเฮ็ดบ่ บ่ค่ะ แต่เอามาดัดแปลงเอา เพราะว่าคันเฮ็ดลาบเนี่ยมันสิเข้ากับต้มแซ่บแน่เนาะค่ะ ข้าวก็สุกแล้วค่ะ บัดทีนี้ก็สิเอาข้าวมาส่ายค่ะ บ้านข้อยเอิ้นส่ายข้าวเด้อ บ้านทางอื่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ การที่ว่าเราเอามาเฮ็ดข้าวเหนียวให้เย็นโตลงแล้วก็ใส่กระติบไว้น่ะค่ะ บ้านข้อยเอิ้นส่ายค่ะ ก็สิใช้น้ำนึ่งข้าวนี่ล่ะค่ะ ลวกหมูยอ ก็สิลวกบ่โดนดอกค่ะ เพราะว่าหมูยอแม่ดาก็หั่นเป็นลูกเต๋าน้อยๆ ค่ะ ก็สิใช้เวลาจัก 2-3 นาทีเนี่ยค่ะ ลวกหมูยอไว้ก็สิมาจอบเบิ่งค่ะ ว่าพ่อกับลูกเฮ็ดหยังกัน แม่นพากันนั่งเบิ่งการ์ตูนรถไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของในครัวของแม่ดานั่นล่ะค่ะ หมูยอสุกแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ดาก็เลยว่าสิเฮ็ดลาบรอน้องไว้โลด เพราะเวลามาฮอดก็สิได้กินกัน แล้วก็สิพาลูกพาหลานเล่นเนาะค่ะ จั่งบ่เสียเวลามาเฮ็ดทีหลัง ก็สิปาดบักนาว แล้วก็อันนี้เป็นผักชีค่ะ แม่ดาปลูกช่วงหน้าร้อนนั่นล่ะ ก็เลยตัดแช่แข็งไว้ ตอนนี้ผักสดบ่มีก็ใส่ผักแช่แข็งไปก่อนเนาะค่ะ ผักหอมที่ใส่มื้อนี้ก็มีหัวหอมค่ะ หอมแดงเป็นหอมแขกค่ะ กับผักชีแช่แข็งนี่ล่ะค่ะ จากนั้นแม่ดาก็สิเอาหมูยอที่เฮาลวกไว้ที่กำลังร้อนๆ นั่นล่ะค่ะ เทลงไปแล้วก็คนๆ ค่ะ เพราะแม่ดาอยากให้ผักชีละลาย บีบบักนาวใส่เลยค่ะ อันนี้แม่ดาก็สิบีบบักนาวใส่จักหน่อยก่อน บักนาวบ่ค่อยมีน้ำแหมค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ทันอยากเติมหลายดอกค่ะ ย้านมันส้มเกินไป อันนี้ล่ะค่ะ ของมักแม่ดา น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ดาเวลาเฮ็ดลาบมักใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะ แม่ดาว่ามันนัว น้ำปลาค่ะ ขาดบ่ได้กับผงนัวนี่ล่ะ มื้อนี้ต้องการความจี๊ดจ๊าดค่ะ แม่ดาก็สิเบิ้ลบักพริกป่นนี่ล่ะ ใส่ไปเลยจัก 2 ช้อน ขาดบ่ได้ลาบเฮากับข้าวคั่วเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่เบิดกระปุกเลยค่ะ เพราะว่ามันกำลังสิเบิดพอดี จากนั้นก็สิคนๆให้เข้ากันค่ะ ให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันดีๆ มื้อนี้แม่ดาคิดว่าต้องการความจี๊ดจ๊าดค่ะ
ซิมกันค่ะ อันนี้กุ้งลวกกับหมูยอลวก เอามาเฮ็ดลาบ ยังขาดส้มอยู่ เติมบักนาวกับน้ำปลาจักหน่อย
ปรุงกันต่อค่ะ ขาดบักนาวกับน้ำปลา แม่ดาก็สิบีบบักนาวใส่อีกค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อยากกินแซ่บๆ นัวๆ เผ็ดๆ ค่ะ บักนาวมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีน้ำเนาะค่ะ ก็เลยแบบขาดๆ เกินๆ จั่งใดบ่จักค่ะ น้ำปลาก็สิใส่ค่ะ ใส่แบบให้มันมีรสชาติออกส้มๆ เค็มๆ หวานๆ เอ้า ไปหวานเฮ็ดหยังล่ะ เผ็ดๆ
มาซิมรอบสอง เติมบักนาวกับน้ำปลาไปแล้วจ้ะ บ่หันมันออกสีจืดๆ กับบ่ส้ม มักแซ่บๆ เผ็ดๆ นัวๆ จ้ะ แซ่บสุดๆ
ยกโป้เลยค่ะ รสชาติเป็นที่พอใจแล้ว แม่ดาก็สิมาตักใส่จาน เผอิญว่า โอ้ยเนาะ คนมือหนัก เฮ็ดอิหยังกะพะโล้พะงาค่ะ จำเป็นต้องมาใส่กระปุกคือเก่า มันล้นจานค่ะ มาเบิ่งต้มแซ่บค่ะ แม่ดาเอิ้นว่าต้มตุ๋นลืมค่ะ ตุ๋นไปจนแบบลืมคาวว่าเจ้าของน่ะต้มมาก่อนแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เอ็นแก้วที่ว่า ชนิดว่าคนบ่มีแข้วก็กินได้ค่ะ แม่ดาก็สิตักออกมา แล้วก็สิมาหั่นค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด แม่ดาก็สิตักใส่ถ้วยไว้นำนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ดาเป็นคนมักกินข่าค่ะ เวลาหย่ำข่านี่มันมีแฮงค่ะ นี่ผลงานมื้อนี้ ตุ๋นลืมค่ะ บ่ต้องหั่นยากเลย แค่เอามีดกดลงเบาๆ เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ ชนิดว่าบ่ต้องหย่ำค่ะ ผักที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นผักแช่แข็งคือเก่านั่นล่ะค่ะ ก็สิมีผักหอมเป บ้านเฮาเขาเอิ้นผักหอมเปเนาะค่ะ แล้วก็ผักชี จากนั้นแม่ดาก็สิเติมน้ำค่ะ อันนี้มื้อนี้ก็สิใส่น้ำหลายจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ดามักซด ก็สิเติมน้ำสิหลายๆ จักหน่อย จากนั้นก็สิมาปรุงเครื่องกันค่ะ ขึ้นชื่อว่าต้มแซ่บเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ก็บักนาวนี่ล่ะ บักนาวหน่วยนี้น้ำหลายค่ะ สะออนน้ำ แม่ดาก็สิบีบบักนาวลงไป แต่ก็สิเผื่อๆ ไว้ล่ะค่ะ ก็ยังสิบ่ใส่หลาย ก็สิเติมคือเก่านั่นล่ะค่ะ ค่อยสิมาปรุงนำก้น ก็สิเติมน้ำปลาค่ะ อันน้ำปลานี่ก็ใส่ทัพพีหนึ่งไว้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันหลาย ขาดบ่ได้ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ พริกป่นค่ะ อันนี้ก็สิมักแซ่บๆ คือเก่านั่นล่ะค่ะ ใส่เบิ้ลคือเก่า อันนี้เป็นดีงัวค่ะ แม่ดาซื้อมาจากร้านไทย จำบ่ค่อยได้ว่าราคาเท่าใด 90 กว่าโครนนี่ล่ะค่ะ 95 หรือ 97 นี่ล่ะค่ะ คันตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 300 บาทบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ แต่ก็ดีที่ว่าเพิ่นมีมาให้กินเนาะค่ะเนาะ แม่ดาเป็นคนมักกินอาหารอีสานบ้านเฮา เวลาเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบนี่ก็สิมักขมๆ จักหน่อยค่ะ คือต้มแซ่บมื้อนี้แม่ดาก็อยากได้รสชาติที่ขมๆ จักหน่อยค่ะ
ปรุงแล้วว่ารสชาติสิเป็นแบบใด ขาดส้ม เติมบักนาวต่อค่ะ
ปรุงรสกันต่อค่ะ ขาดบักนาวอีกแล้ว มื้อนี้แม่ดาก็สิใส่บักนาวหลายเป็นพิเศษเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นต้มแซ่บหรือสิลาบค่ะ เติมบักนาวแล้ว แล้วก็สิคนให้เข้ากันดีค่ะ ซิมต่อค่ะ
เติมบักนาวแล้วค่ะ ซิมรอบสอง แซ่บแล้ว เปรี้ยวนำ เค็มนิด ขมนิดหน่อย
ยกโป้อีกแล้วค่ะ แซ่บเป็นที่พอใจแล้ว มื้อนี้ก็สิมีผักสลัดค่ะ เป็นผักสลัดคอสบ่ค่ะนะ แล้วก็สิเป็นกรีนโอ๊ตค่ะ แม่ดาก็สิมาล้างไว้ถ้ากินกับลาบค่ะ นี่ล่ะค่ะ อาหารเฮ็ดรอน้องมื้อนี้ ก็สิมีลาบกุ้ง ข้าวเหนียว ต้มแซ่บ เอ็นแก้วค่ะ ส่วนของลูกชายมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นหมูแดดเดียวค่ะ ที่แม่ดาเฮ็ดไว้ตั้งแต่หน้าร้อนแช่แข็งไว้ ก็เลยสิเอามาทอดให้เพิ่น ก็ท่าเด็กน้อยนำนั่นล่ะเนาะค่ะ เด็กน้อยกินเผ็ดกับเฮาบ่ได้ ก็สิทอดหลายๆ เติบค่ะ เพื่อน้องเอดเวิร์ดสิกินนำ พอได้มีหมู่กิน เด็กน้อยค่อยสิกินข้าวหลายค่ะ ก็สิตั้งน้ำมันค่ะ ใช้ไฟค่อนข้างแรง แต่บ่รอให้น้ำมันร้อนเด้อค่ะ แม่ดาสิใส่หมูลงไปทอด เพราะว่าคันรอให้น้ำมันร้อนนี่ มันสิกระเด็นค่ะ แม่ดาลองเบิ่งแล้ววิธีนี้ดีที่สุดค่ะ
มาทอดหมูให้หยอไหมเนี่ย เอ้า ไม่กินทอดหมูข้าวเหนียวเหรอ สปาเกตตี้ไม่มีอ่ะลูก เดี๋ยวมาม่าทำให้ วันใหม่เนาะ วันนี้ไม่มี
ลูกชายอยากกินสปาเกตตีค่ะ แม่ดาก็เลยบอกว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดให้ ส่วนพ่อบ้านนั่นบ่ ลาวกินขนมปังค่ะ เป็นขนมปังก้อนแล้วลาวมาทาเนย ใส่ชีส ใส่แฮม แล้วก็อบในไมโครเวฟค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารโปรดอย่างหนึ่งของลาวเด้อค่ะ ที่ลาวกินบ่เคยเบื่อเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารพ่อบ้าน อันนี้อาหารจานโปรดลาวเลยล่ะ แต่ว่าพิเศษหน่อยหนึ่งค่ะ บักพริกสด <laughs> ลาวมักกินแกล้มค่ะ ส่วนของลูกชายก็หมูทอดนั่นล่ะค่ะ ข้าวเหนียว แล้วก็ขอแบ่งขนมปังจากป้าๆ เพิ่น
มายัง เอ็ดเวิร์ดมายัง เอ็ดเวิร์ด แล้วฝนมายัง ย่า ไปเปิดประตูให้เอ็ดเวิร์ด ไป เดี๋ยวมาม่าไปด้วย
ตอนนี้น้องสาวกับหลานก็มาฮอดแล้วค่ะ น้องเทโอดีใจหลาย ฟ้าวแล่นไปเปิดประตูหาหมู่ค่ะ เพิ่นดีใจแฮง เพิ่นคือสิคิดฮอดกันเนาะค่ะ มาฮอดแล้วก็บ่รอบ่ท่าเด้ค่ะ พู้น แล่นไปหากลุ่มกอดเขา <laughs> เบิ่งแล้วก็เป็นตา โอ้ย เป็นตาเอ็นดูเนาะค่ะเนาะ คือสิคิดฮอดกันแฮง ผู้หนึ่งก็แบบเขินๆ อายๆ อยู่ ผู้น้องเทโอก็กะหมุนไหล่กอดน้องเอ็ดเวิร์ดค่ะ เอ็นดูเนาะค่ะ เด็กน้อยเขาฮักกัน มาฮอดแล้วผู้ใหญ่ก็พากันนั่งกินข้าวคุยกันค่ะ ส่วนเด็กน้อยก็พากันเล่นแล้วก็ป้อนข้าวไปนำค่ะ ก็อย่าว่าแม่ดาเด้อค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยช่วงนี้กำลังติดเล่นค่ะ แม่ดาก็เลยใช้วิธีให้เขาเล่นนำกันแล้วก็สิป้อนไปนำค่ะ เพราะถ้าน้องเทโออยู่ผู้เดียว แม่ดาก็สิให้เขานั่งกิน น้องเทโอไปได้ที่บีบบักนาวมาค่ะ มันเป็นเหล็ก พ่อบ้านก็เลยบ่ให้เล่น ย้านเอาตีกันค่ะ ย้านหัวร้างข้างแตกเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิเก็บไว้ เบิ่งค่ะ เพิ่นพากันซอยค่ะ ซอยกันดีดี ซอยกันดึงขาดึงแขนค่ะ เพิ่นสิญาดของเล่น เพราะปานเพิ่นโตใหญ่ๆ กันเนาะ พ่อบ้านก็สิพาเด็กน้อยเล่นกันก่อนค่ะ เพราะว่าแม่ดากับน้องกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ พ่อบ้านเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเด้ ตอนนี้ก็พาลูกพาหลานเล่นตั๊วเนาะค่ะ ตอนนี้น้องเทโอก็บอกพ่อเพิ่น ไปยืนทางหน้า ข้อยสิไล่จับเจ้า ว่าซั่น อันนี้ก็เล่นกันบ่อยเนาะค่ะ พ่อก็เลยแล่นให้ลูกไล่จับค่ะ มื้อนี้ก็สิพาลูกพาหลานเล่นในบ้านนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาวโพด สิพาออกไปนั่นก็ย้านบ่สำบายเนาะค่ะ ดีที่ว่าพ่อบ้านลาวเป็นคนใจเย็นค่ะ มักเล่นกับลูกกับหลาน ลูกหลานพาเล่นพาแล่น ลาวก็แล่นเล่นกับลูกกับหลานไปค่ะ เมื่อกี้ไล่จับพ่อ ตอนนี้ใส่พ่อไล่จับเด้อค่ะ เพิ่นบอกให้น้องเอ็ดเวิร์ดยืนข้างหน้า แล้วก็แล่นว่าซั่นว่า ผู้น้องเอ็ดเวิร์ดก็มักลุงค่ะ มักหยอกมักเล่นกับลุง อันนี้ก็เป็นความผูกพันเนาะค่ะ เพราะว่าน้องเอ็ดเวิร์ดกับน้องเทโอนี่ก็เล่นกันมาตั้งแต่น้อยค่ะ ก็คือเลี้ยงใส่กันน่ะเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้น ก็เลยกลายเป็นความผูกพันสนิทค่ะ เล่นไล่จับเมื่อยแล้ว ตอนนี้สิมาเล่นซ่อนหาค่ะ โดยที่น้องเทโอเป็นคนหา
En, to, tre, fire, fem,
เฮาก็สินับ 1 ถึง 10 นั่นล่ะค่ะ แต่ว่านับไปนับมาบ่ฮอด 10 จักเทื่อ
Og fire, tre, åtte, ni, fire, en, to, tre, fire, fem, seks,
เห็นบ่
åtte,
เทโอเห็นเฮาบ่
ni, 10, åtte.
บ่เห็นแล้ว นับไกล นับไกลปานนี้เนาะ
Fem,
นับไปแล้ว บ้านเราก็ไปดี โอ้ย เล่นซ่อนแอบเบิ่งผู้นับกับผู้เสื่อง หากันเห็นคัก <laughs>
เป็นตาอยากหัวเนาะค่ะ ผู้นับกับผู้ซ่อนนี่ โอ้ย จะแม่นจั่งใดสิเห็นกันเนาะค่ะ
โอ้ ดีแล้ว ไป อยู่ไหนเนาะ น้าฝนกับเอ็ดเวิร์ดอยู่ไหน
Fem. En.
<laughs> เห็นไหมล่ะเทโอ น้ำฝนกับเอ็ดเวิร์ดอยู่ไหนเห็นไหมอะ
มีหน้าที่นับก็นับอย่างเดียวค่ะ แต่ว่านับบ่ฮอด10จักเทื่อกระโดดไปกระโดดมาอยู่หั่น โอ้ย เบิ่งไปก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ได้เล่นกับลูกกับหลาน นับแล้วแล้ว ตอนนี้น้าฝนเพิ่นสิเป็นคนหาค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะ เพิ่นแล่นนำก้นกัน เพิ่นสิไปหาหม่องซ่อน ไปซ่อนไสน้อบัดทีนี้ <laughs> หม่องเก่าค่ะ ห้องนอน โอ้ย เกินไปซ่อนไกลไกลค่ะ เบิ่งเบิ่ง มีการไล่เฮาออกไปนำเด้ค่ะ เพิ่นสินอนเล่นกัน
ทำไมซ่อนไกลจังอะ ไปไอติม ไอเอ็ดเวิร์ด ป้าเอาไอติมให้แล้ว ไปกินไอติมไปลูกไป
Is.
ก็ is นั่นแหละ ก็ไอติม เออ ไปเอาไป เออ เทโอเอาไหม
ไอศกรีม
เอาไอศกรีมไหม เอาไป ยาก็ออกมา ไม่กินบนที่นอนนะลูก
พักกินขนมกินไอติมแล้วแล้ว บัดทีนี้ก็มาหาหม่องเล่นคือเก่าล่ะค่ะ ห้องนอน แต่ว่าแม่ดาบ่ว่าหยังเด้ค่ะ แม่ดาปล่อยให้เล่น เพราะว่าเด็กน้อยสองอันนี้ก็นอนกับแม่ดาเนาะค่ะ อยู่ห้องนี้
บ๊ายบาย หายแล้ว
เผลอแป๊บเดียวค่ะ เวลาผ่านไป 2-3 ชั่วโมง ผู้น้องสาวก็ชวนเอาหลานค่ะ เอ็ดเวิร์ดกลับบ้านเฮาเถาะ ก็เข้าใจน้องอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าบ้านก็ห่างกันขับรถประมาณเกือบ 40 นาทีค่ะ แล้วช่วงหน้าหนาวมันมืดไว ผู้ลูกก็บ่อยากกลับค่ะ ฮ้องไห้ ข้อยก็เหลือโตนเหลือโตนหลาน เป็นทุกครั้งค่ะที่เด็กน้อยสองอันนี้ เวลามาพ้อกันแล้วบ่อยากแยกกัน คันน้องเทโอไปเล่นกับน้องเอ็ดเวิร์ดก็บ่อยากเมือบ้านเด้ค่ะ ไห้อยู่คือกัน คงเป็นความผูกพันของเด็กน้อยสองคนนี้เนาะค่ะ แต่แม่ดาก็ซ่อยได้แค่ปลอบใจลูกค่ะ บอกว่า เดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดมาเล่นใหม่ลูก เดี๋ยวเราไปเล่นกับเอ็ดเวิร์ดก็ได้ ก็บอกลูกได้ส่ำนั้นล่ะค่ะ เบิ่งแล้วก็เหลือโตน มานั่งจอบส่งหมู่อยู่หน้าต่าง นี่ล่ะค่ะ ความฮักความผูกพัน ถึงจะเป็นเด็กน้อยก็มีคือกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่ดาและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ